ใครที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการเล่นอกส่วนในไม่โดนบ้างครับ วันนี้ผมมีวิธีที่จะฝึกทำให้ตัวของอกส่วนในของคุณ มันมีความเต็มแล้วก็ทำงานได้ดีนั่นเองครับผมท่านั้นมีชื่อว่าท่า single arm chest fly นั่นเองครับ ปกติเนี่ยเวลาที่เราฝึกท่า chest fly ใช่ไหมเราจะฝึก 2 ข้างพร้อมกันนะครับ เวลาเราบีบฟึบใช่ไหมครับ คนที่เล่นไม่โดนนะ ส่วนใหญ่แล้วครับ จะโดนไปที่หัวไหล่ส่วนหน้าเป็นหลักเลย แล้วก็ไม่โดนตรงอกส่วนในครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอ็กซ์ไซส์เนี่ยนะครับจะทำให้อกของคุณเนี่ยมันมีความหนาเต็มแล้วก็ชัดแบ่งร่องเป็นมิติอย่างนี้เลยครับผม แต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นไม่โดนใช่ไหมก็กลายเป็นว่าไหล่หน้ามันทำงานเป็นหลัก และไหล่หน้าก็จะใหญ่ขึ้นมาแทนนะครับ ดังนั้นวิธีการแก้นะครับผมคือเราจะฝึกทีละข้างนั่นเองครับผมเขาเรียกว่าการฝึกแบบ unilateral movement นะครับวิธีการก็ง่ายๆครับผมเพียงแค่เอามือจับไปที่ handle เพียงข้างเดียวครับ ประเด็นสำคัญของการฝึกคือคุณเอาหลังติดเบาะไว้นะ ยืดอกรับนะครับ ล็อกศอกไว้นะครับ ให้ศอกของคุณนะครับ ท่อนแขนของคุณเป็นแนวขนานกับพื้นนะครับ สิ่งที่คุณควรต้องทำนะ อีกอย่างหนึ่งคือการ touching คือการแตะกล้ามเนื้อมัดที่คุณพยายามจะโฟกัสครับผม ในที่นี้คืออกส่วนในของคุณ ให้คุณเอามือแตะอกส่วนในนะครับ ยืดอกรับจังหวะเตรียมหายใจเข้าวาดเข้ามานะครับผม มาที่จุดกึ่งกลางนะครับของอกของคุณ เสร็จแล้วไม่พอครับ ตอนนี้คุณจะเริ่มรู้สึกว่าอกของคุณมันทำงานใช่ไหม แต่เราจะเพิ่มองศาไปอีก 1 องศานะครับ เพื่อให้อกส่วนในมันทำงานหนักขึ้น คือจะข้ามไปแบบนี้ฟึบ นะครับ ผ่อนหายใจเข้านะครับ วาดบีบหายใจออก แล้วบีบให้เต็มนะครับผม ให้รู้สึกถึง peak contraction คือการบีบตัวสูงสุดของกล้ามเนื้ออกส่วนในของคุณนะครับผม ผ่อนหายใจเข้านะครับ แล้วบีบหายใจออก ผ่านเส้นกึ่งกลางของลำตัวไปครับผม ผ่านเส้นกึ่งกลางของอกไป และเน้นการ control เป็นหลักครับผมครับ เน้นการสื่อสารกับกล้ามเนื้อครับ นะครับ เสร็จแล้วให้เปลี่ยนฝั่งนะครับผมก็ทำเทคนิคเดิมคือยืดอกรับนะครับ แขนขนานพื้น ล็อกตัวไว้นะผมหลังติดเบาะยืดอก มือแตะอกไว้นะครับจังหวะเตรียมหายใจเข้า บีบ feel ที่การทำงานของอกส่วนในหายใจออก ผ่อนหายใจเข้า บีบเข้ามาครับ ผ่านจุดกึ่งกลางตัวบีบหายใจออก นะครับจะเป็นลักษณะนี้ครับผมจำนวนครั้งที่เราใช้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น rep กลางๆครับผมคืออยู่ที่ประมาณ 10-12 หรือ 12-15 พักระหว่างเซต 60 วินาที และกลับมาทำใหม่ 3-5 เซตครับ จะเป็นการฝึกอกส่วนในแบบแยกชิ้นที่มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ วันนี้ถ้าเกิดคุณเล่นอกในไม่โดน ผมบอกเลยว่าท่านี้เนี่ยโคตรโดนเลยครับผมยังไงก็ลองไปทำกันเนาะ